สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะคะ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้าง ถูกกันไหมรวยกันไหมโชคดีกันไหมคะ ถ้าใครโชคดีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีโชคนะแอดก็จะลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็เอาใหม่นะคะ รวยกันใหม่นะ เรามาดูนะในคลิปแรกคลิปนี้จะมีเจ้าไหนกันบ้างนะคะลุยกันต่อเลยเนาะ เริ่มที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีเนาะซึ่งเจ้านี้ก็เข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่นเลขรองนะคะ เลขเด่น 7 นั้นไปเข้าหลักหน่วยบนนะคะ เลขรอง 9 นะคะ ก็ไปเข้าหลักหน่วยล่างนะคะเข้าเฉพาะเลขเด่นเลขรองนะคะสำหรับงวดนี้แอดก็ได้มาแล้วนะคะ 16 กรกฎาคม 64 เนี่ยนะคะเสือตกถังพลังงานดีให้เลขเด่น 1 รอง 8 นะ ส่วนชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 318 438 548 185 154 189 635 แล้วก็ 463 นะคะ ส่วนชุด 2 ตัวนะก็จะมี 18 54 48 89 35 81 38 63 98 84 85 แล้วก็ 83 นะคะ ระวังเบิ้ลระวังหามด้วยนะคะ ก็คือ 311 633 11 33 55 แล้วก็ 88 นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่ จะเข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่นหรือว่าเลข 2 ตัว 3 ตัวดีนะคะลุ้นกันเนาะ แนวทางเจ้าไหนถ้าลงให้เร็วแอดก็จะลงให้เร็วนะคะ ต่อมาค่ะแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังเจ้านี้ก็เข้าแนวทางเลขเด่นบนล่างเลยใช่ไหมคะคือ 9 กับ 7 นะคะ9 นั้นไปเข้าหลักหน่วยล่างแล้วก็ 7 นั้นไปเข้าหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็ได้ 2 ตัวด้วยนะคะ เห็นไหมนี่ 9229 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะสำหรับวันนี้นะคะ 16 กรกฎาคม 64 นี้นะคะ เลขเจาะใจลุงหวังให้มาเด่นบนล่างอยู่ที่ 8 กับ 6 เด่นสุดอยู่ที่ 8 นะคะ ให้ชุด 2 ตัวมาคือ 8 1 8 3 8 4 8 6 6 1 6 3 6 4 แล้วก็ 69 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวให้มาหางเดียวคือ 386 เนาะชอบไหมคะ ถ้าชอบจัดไปนะคะ วันนี้ยังไม่มาเนาะสำหรับลอตเตอรี่นะคะ ก็รอเป็นพรุ่งนี้เนาะน่าจะมาเป็นล็อตแรกนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขเก็บตกนะคะ ซึ่งเจ้านี้เป็นแนวทางเลขเด่น3 ตัวนะคะ สามารถมาได้บนล่างนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เจ้านี้ก็เข้าแนวทางเลขเด่น 9 หลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็เด่น 5 นั้นไปเข้าหลักร้อยบนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ 16 กรกฎาคม 64 นี้ ก็เลขเด่นให้มาคือ 5 9 6 นะคะ 5 9 6 3 ตัวนี้สามารถมาได้บนล่างนะคะ เจ้านี้ใครรอใครตามอยู่ แอดก็ลงให้ประจำนะคะ เลขเก็บตกนะคะ ต่อมาค่ะ แนวทางของคุณน้ำค้างนะคะ ซึ่งเจ้านี้ก็เข้าเนาะ เข้า งวดที่แล้วก็เข้าแนวทางเลขเด่น 1 กับ 5 เนาะ 1 กับ 5 ไปเข้า บนนะคะ แล้วก็นี่เข้า 1 7 2 ตัวบนตรงๆนะคะ แล้วก็ได้คู่โต๊ดด้วยนะ คือ 51 กับ 57 นะคะ คู่โต๊ดบน 2 หางนะสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้นะ แอดได้มานะคะ แนวทางบนชุด 3 ตัวนะก็จะมี7 8 1 แล้วก็ 618 นะคะ ส่วนแนวทางชุด2ตัวบนนะคะ ก็จะมี 61 71 81 86 87 แล้วก็ 67 นะ แนวทางล่างนะคะ ให้มาคือเด่นอยู่ที่ 64 กับ 68 นะ รอง 31 35 แล้วก็ 37 นะคะงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ เจ้านี้หรือว่าเจ้าไหน ถ้ามีเพิ่มเติมแอดก็จะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะแนวทางปักหลัก10ล่างงวดที่แล้วนั้นไม่เข้าเนาะแอดจำได้ว่าเป็น058ใช่ไหมงวดที่แล้วก็ออก29เพราะฉะนั้นก็คือไม่เข้านะคะสำหรับงวดนี้แอดก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะปักหลัก10ล่างนะคือ369นะคะ369งวดนี้จะเข้าไหมงวดนี้จะแก้มือได้หรือไม่รอก็มาลุ้นกันนะคะปักหลัก10ล่างนะคะ ต่อมาค่ะแนวทางของ ทรัพย์เศรษฐีนะคะซึ่งแอดได้มาประมาณ2ฉบับนะคะ ฉบับแรกเป็นแนวทาง คู่โต๊ดบนเนาะที่แล้วนั้นก็เข้าคู่โต๊ดคือ51นะคะสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้ได้มาแล้วนะคะก็จะมี37 38 39 47 48 49 57 58แล้วก็59นะคะแนวทางคู่โต๊ดบนนะทรัพย์เศรษฐีนะคะ ต่อมาฉบับที่2นี้นะคะก็จะเป็นแนวทาง2ตัวนะคะแนวทาง2ตัวเนาะ เข้าไหมคะ เข้า7117 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะเข้าคู่โต๊ดบน75แล้วก็คู่โต๊ดบน51ด้วยนะ สำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้ก็ได้มาเหมือนเดิมนะคะทรัพย์เศรษฐีลงให้เร็วแอดก็ลงให้เร็วนะคะให้มานะคะชุด2ตัวก็จะมี12 14 16 17 24 26 27 46 47แล้วก็67นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะชุด2ตัวนะคะ ต่อมาแนวทางของคุณรัฐเกตแก้วสิรินะคะ เป็นแนวทางเลขเด่นล่างรูปทุเรียนนี้นะคะงวดที่แล้วก็เข้า 9 หลักหน่วยล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้เด่นล่างรูปทุเรียนนี้นะคะ ก็เด่นอยู่ที่ 0147 นะคะ 0147 งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะอาจว่าเจ้านี้น่าจะมีเพิ่มเติมนะคุณรัฐเกตแก้วสิรินะคะ ต่อมาแนวทางของ วิ่งหาความสำเร็จโดยคุณกฤษดานะคะ ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่า งวดที่แล้วนั้นเข้าแนวทางล่าง 29 นะคะเป็นแนวทางคู่ล่าง 29 นะคะใช่ไหม สำหรับในงวดนี้ในคลิปนี้แอดได้มา 3 ฉบับก่อนนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางดับบนชุดรวย แนวทาง เลขเด่นบนนะคะ แล้วก็เป็นคู่โต๊ดบนนะคะ เรามาดูฉบับแรกนะคะ ดับบนให้มาคือ 0 1 2 3 5 6 8 9 นะคะ ชุดรวยคือ 4 4 7 เนาะ ส่วนแนวทางเลขเด่นบนงวดนี้ให้มาคือ 4 นะคะ แล้วก็ให้คู่โต๊ดบานมาคือ 47 นะคะ ส่วนฉบับอื่นๆนั้น ได้มาแล้วแอดก็จะลงให้อีกทีนึงนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของลุงโชคดีนะคะ ซึ่งเป็นเลขนำโชคเดือนกรกฎาคม 64 นี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วก็ตรงกับวันพฤหัสบดีใช่ไหมคะก็เข้าแนวทางเลขเด่น 1 กับ 2 แล้วก็ได้ 2 9 2 ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 16 กรกฎาคม 64 นี้ตรงกับวันศุกร์นะแอบไปดูปฏิทินมาแล้วนะคะ <laughs> ให้มานะคะเลขเด่นอยู่ที่ 3 กับ 7 ให้ 2 ตัวมาคือ 32 36 38 39 72 76 78 แล้วก็ 79 นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้ลุงโชคดีจะเข้าอีกหรือไม่นะ ต่อมาเจ้านี้คุ้นกันไหมเพราะว่าเจ้านี้นั้นคือไม่ลองไม่รู้นะคะสำหรับงวดที่แล้วแอดลงให้อยู่นะคะแต่ว่าแอดไม่รีวิวนะคะใช่ไหม ฝั่งซ้ายนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะให้มาคือ 93 293 แล้วก็ 32 ถ้าใครตัดซื้อ 29 นะคะก็จะได้ 29 ล่างตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้แอดก็ได้มาแล้วนะคะเจ้านี้เขาลงให้ไวนะคะให้มาชุด 3 ตัว 2 ตัวบนแล้วก็ล่างนะก็จะมี83 483 แล้วก็ 62 นะคะอย่าลืมตัดซื้อนะอย่าลืมตัดซื้อด้วยนะคะเพราะว่าเจ้านี้ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะใช่ไหมเท่าที่อาจจำได้นะคะ อย่าลืมกลับหัวด้วยนะ 6 กับ 9 นั้นตัวเดียวกันก็อย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณหนุ่ยพรานเจ้านี้ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะแต่แอดก็ยังแบ่งปันกันต่อไปเผื่อว่าใครอยากจะตามนะคะสำหรับงวดนี้คุณหนุ่ยพรานให้มานะคะชุด3ตัว2ตัวนะก็จะมี173 73 379 79 739 39นะคะงวดนี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะคุณหนุ่ยพรานนะ ต่อมาค่ะแนวทางเลขดับนะคะเริ่มที่แนวทางเลขดับของคุณมาลิกนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขดับคู่ล่างนะสำหรับคู่ที่แล้วนะคะเจ้านี้ก็ผ่านไหม ผ่านนะคะสำหรับงวดนี้ดับคู่ล่างให้มาคือ4 5 4 7 8 5 8 7 0 9 0 9 1 6แล้วก็32ทำไมมี092หางหน้าหรือว่าจะเป็น06หรือเปล่า <laughs> ก็แอบได้มาแบบนี้นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เนาะเราว่าเจ้านี้ก็ผ่านเป็นส่วนใหญ่มากๆเลยนะคะเจ้านี้นะคะแนวทางคู่ดับล่างของคุณมาลิกนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขดับของ ป้าศรีนะคะซึ่งเป็นเลขออกยากเหนือเลขออกยากใต้นะคะสำหรับคู่ที่แล้วนะคะเลขออกยากบนคือ9ผ่านไหมผ่านนะคะแล้วเลขออกยาก ล่างคือ8ผ่านเนาะผ่านทั้งหมดทั้งล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้ เลขออกยาก บนให้มาคือ3นะคะแล้วก็เลขออกยากล่างให้มาคือ3เหมือนเดิม เนาะเรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะต่อมาฉบับนี้นะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขดับ คู่เหนือคู่ใต้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นผ่านทั้งเหนือทั้งใต้ใช่ไหมคะผ่านไหม ถ้าแอดดูผิดยังไงนะคะต้องขออภัยไปด้วยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้เลขออก ยากคู่เหนือคู่ใต้นั้นมีตัวไหนบ้างนะคะเลขออกยากเหนือนะคะก็จะมี33 59 62 20 04 75 17 88 04แล้วก็91สังเกตไหมว่า04มี2หางนะคะแล้วก็เลขออกยากใต้นะคะก็จะมี57 91 13 35 63 29 41 85 79แล้วก็07นะคะ ป้าสี ให้มางวดนี้เร็วนะคะแอดก็ลงให้เร็วนะแนวทางของป้าสีชี้เป้านะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่เนาะ เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับของคุณชนะพลที่เป็นฉบับคัดดาว นะคะ คัดดาวหรือว่าดับล่างนั่นเองนะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นก็ให้คัดดาวดับล่างอยู่ที่ 4 ผ่านไหมผ่านเนาะเพราะว่าหวยออก 517 นะคะสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้คัดดาวของคุณชนะพลหรือว่าดับล่างนะคะก็คือ 6 นะคะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่สำหรับคัดอัพยังไม่ได้มานะคะเพราะว่าคุณชนะพลบอกยังไม่ ได้ทำเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้นะสำหรับใครที่ตามแนวทางเลขดับนะ จะลงไว้ที่ท้ายคลิปนะคะแล้วก็เลข3ตัว2ตัวก็เรียงกันไปนะคะ ค่ะแอลก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะช่วงนี้นะคะก็ เก็บข้อมูลกันไปก่อนเนาะเพราะว่า สลากเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ ค่อยๆเก็บรวบรวมข้อมูลกันไปนะคะยังไม่ต้องรีบเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นเลขที่ชอบในใจนะคะก็ เขียนไว้เลยนะคะว่าจะซื้อตัวนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ